สวัสดีครับ พวกเราโรงเรียนบ้านถนนงามมิตรภาพที่ 27
วันนี้พวกเราจะไปรีวิวห้องน้ำไปกัน
เลย และนี่คือสุขาดีมีความสุข by ลูกศิษย์ผอสมพงษ์แป้นพุทธเย็น ไปชมกันเลย ห้องน้ำเรามีความสะอาด วู้สะอาดจริงด้วย มีความสะดวก อ่างล้างมือ กระดาษทิชชู่ และถังขยะ สะดวกสุดๆ มีความสบาย ถูกสุขลักษณะและสวยงาม Happy Toilet เฮ้